มาเรื่องเกี่ยวกับการสอบบ้างเหมือนจะเครียดนะ แต่ทีนี้โดยปกติการสอบการสอบเราต้องอ่านหนังสือ เราจะต้องเตรียมตัวนะคะพยายามเก็บคะแนนสอบใช่ไหมให้ได้คือเพื่อให้สุดท้ายแล้วเวลาไปสอบเนี่ยง่ายทำได้
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนโดยเฉพาะคนไทยจะอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีของขลังหรือเปล่า
ค่ะ มันต้องมีตัวช่วยให้แบบอุ่นใจ ความเชื่อว่าแบบ เฮ้ย จะสอบได้
มีอะไรบ้างนะของขลังที่เห็นบ่อยๆนะเขาอาจจะมีกำไลหรือว่าใส่เสื้อสีมงคลอะไรอย่างนี้
ค่ะ โอ้ใช่ จำเป็นมาก ถึงแม้จะเป็นชุดนักเรียนนะคุณผู้ชม ยางมัดผมโบว์ผูกผมเนี่ย
อ๋อเหรอ ได้เหรอ
ถ้าเกิดสมมุติว่าสีที่อันไหนเป็นมงคลได้ ใส่ได้ใส่ไปค่ะ <chuckles>
ใส่เลยอะคือเคยทำเหรอ
เคยทำ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเลยว่ายางมัดผมสีไหนสีได้เหมือนอุ่นใจว่าอย่างน้อยสีมงคลอยู่กับตัว <chuckles>
อย่างน้อยเพิ่มความมั่นใจนะแต่ทีนี้เรื่องราวนี้ค่ะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของเด็กม.2
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะเขารู้สึกว่าแหมจริงๆเขาก็มีความหวังเขาก็เตรียมตัวมาดีนะในการที่จะสอบแต่ประเด็นก็คืออุ๊ยไม่อุ่นใจขอเขียนยันไปเลยละกัน
ยันต์เลยเหรอคะ?
เขียนยันไปเลยและเขียนด้วยตัวเองด้วยไม่มีใครปลุกเสกให้เลยนะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะที่โรงเรียนเซนกาเบียนะคะในเขตของอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์มีนักเรียนชายคนหนึ่งชั้นม.2/2
โอ้ค่ะ
ด้วยมีบอกห้องด้วยนะคือน้องสุพนัทเนี่ยเขาได้มีการแบบว่าเขียนยันเพื่ออะไรเพื่อให้เขาสามารถสอบและได้เกรด4ทุกวิชา
ค่ะ โอ้โฮ แล้วคือต้องแบบเป็นยันต์เลยนะคะ
เป็นยันเลยนะทีเนี้ยก็เลยหวังว่าเนี่ยถ้าน้องเนี่ยสามารถที่จะเขียนยันนี้แล้วอุ่นใจแน่นอนยังไงสอบผ่านนะทีนี้ครูที่เขาไปคุมสอบเนี่ยเขาเห็น
อา ต้องอึ้งกับความสวย
โอ้โหความสวยโอ้โหละเอียดมากเลยนะคุณผู้ชมดูสิ
เหมือนยันต์จริงมากเลยนะคะ
ตั้งใจวาดเลยนะคะทีเนี้ยก็เลยเหมือนกับมีการเอามาแชร์กันนะคะแล้วก็มีข้อความว่าสอบผ่านเกรด4ทุกวิชาสอบผ่านเกรด4สอบผ่านเกรด4สอบผ่านเกรด4
ค่ะ อ๋อ ก็คือเขียนย้ำๆไปตามแบบลายของยันต์เลยนะคะ
มีความอุ่นใจนะทีเนี้ยพอเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นนะคะน้องสุพนัทเนี่ยก็เลยออกมาบอกนะคะเปิดเผยเรื่องราวว่าตนเองเนี่ยฝึกเขียนด้วยตัวเองเลยนะเมื่อสัปดาห์ก่อนที่จะมีการสอบกลางภาคเนี่ยหลังจากสอบเสร็จเนี่ยคือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาก็น่าจะทำได้ดีประมาณนึงแล้วแหละแต่เขารู้สึกไม่อุ่นใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วการที่เขาเขียนยันเนี่ยมันได้ความสวยออกมานะแต่จริงๆแล้วน้องก็ยังพลาดอยู่หลายวิชา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะน้องยังพลาดอยู่นะคะทีนี้คุณครูก็เลยมาแซวเลยบอกว่ามันอาจจะยังไม่ขลังพอหรือเปล่า
โอ้โฮ คุณครูถึงกับแซวเลย